อ่าโอเคสวัสดีค่ะ
เล่นกีตาร์ดูเล่นกีตาร์แล้วก็มารีวิวน้องบอ
น้องบองสุดที่รักเอามัน
ง นี่ไงน้องบอง
ไม่ใช่และนี่พี่กีตาร์สีแดงเหมือนกัน
นี่
นี่พามานอนด้วยทุกวันเลยชอบมาก
ที่นอนของน้องบองคือตรงนี้
ตรงนี้โอเค
แล้วก็ จะเปิดให้ดูนะ ไม่ใช่เปิดตรงนี้อย่างเดียวนะมันไม่ใช่นะมันจะไม่เปิด
อ่าเดี๋ยวขาพ่อ
แล้วแล้วให้เห็นตรงนี้ หรือตรงนี้ ทำไงนะ เธอ
เดี๋ยวน้องน้องบองมันมีรูปอะไรมันมีกระเป๋าด้วย
กระเป๋า
เดี๋ยวสิปิดก่อนได้ไหม
จีพีอาสุมีตา มาโก จีวีเจนกะ เพียกันเนกะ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  อารมณ์
โอ้โหโอ้
อะไรอีก
เห็นไหมอ่ะ
โอมาโก ชีเพียกันเนกะ มาโกชีเพียกันกะ เพียกันเนกะกะ กะ กะ กะกะ กะ กะ กะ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  พอมันหมดแบบมีที่ชาร์จด้วยนะตรงนี้
ไหนโอ้มีที่ชาร์จแบตด้วย
ไหนรูตรงนี้
โอเค เดี๋ยวมันมีกระเป๋าอะไรกระเป๋า อ่ะปิดเสียงก่อนได้ไหม
เลย
กระเป๋ามันมีตังค์เปล่ามีตังค์เปล่ามี
ไม่มีไม่ได้ใส่
เองเออกระเป๋าเองมีตังค์เปล่าน้องบอง ฮะเปิดดูหน่อยสิขอไปขอไปเที่ยวงานคริสต์มาสหน่อย
ไม่มี ยังไม่ได้เอาเงินให้พ่อ
อ้าว มันมีหรือเปล่าเหมือนโดเรมอนกระเป๋ามันจะมี เงินอยู่ด้านในหรือเปล่า
ไม่จกดูสิ
ลองดูสิ มีเปล่ามีเปล่าโอ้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  ตกใจ ไม่มีอะไร ไม่มีสักบาท กลุ้มใจจริงๆ กลับบ้านปีใหม่จะกลับด้วยไหมเนี่ยถามน้องหน่อยสิ
ไม่หรอกจ้า
ให้ให้ให้กลับเปล่า
ให้กลับดู
ให้กลับอยู่ค่ะ
กลับอีกอะ ให้กลับอีกอะ
อ่ะ
ให้กลับอีกอะ
อ่ะเอาลองเอาลองนั่งลงให้น้องรีวิวรีวิวพูด มันมันมีเพลงด้วยใช่ไหม
ใช่ปุ่มเพลงมันจะอยู่ตรงนี้
มันมีเพลงมันมีเพลง ปุ่ม ยกขึ้นมาด้วย ไหนปุ่มเพลงอยู่ตรงไหนนะ
ตรงนี้มันจะเป็นแบบ TikTok
มันมีสติกเกอร์อยู่ตรงนี้แล้วก็มีปุ่มสวิตช์ด้านในใช่ไหมลูก
ใช่
ไหนลองกดให้มันพูดตามดูก่อน
อ่า
อ๋อปุ่มนี้ก็คือกดแล้วมันจะพูดตาม จะพูดตามใช่ไหม
พูดตามใช่ไหม ดื้อมากเลยนะนอนเลยดื้อมากเลยนะนอนเลย
เออมันจะเปลี่ยนเสียงได้ด้วยนะ
เสียงได้ด้วยนะ
เสียงพ่อก็เป็นเสียงผู้ชาย
พ่อก็เป็นเสียงผู้ชาย
ลองลองลองเสียงน้องอนาดู
ลองลองเสียงน้องอนาดูเอาอะไร
เป็นไปตามเสียงด้วยนะ
เสียงด้วยนะ
มันมีเสียงอื่นไหมมีเพลงมีมีเพลงเยอะไหมลูก
เพลงเยอะมากหนึ่งร้อยเพลงเลย
เพลงหนึ่งร้อยเพลง โอ้ แล้วแบตมันอยู่ได้นานไหม
นานอยู่นะ น้องบอลอยู่ได้วันหนึ่ง ตอนดึกมันจะหมดแบต
อืม พ่อซื้อมาเท่าไหร่เราซื้อมา สองร้อยกว่าบาท เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อขึ้นราคาให้นะเผื่อเพื่อนอยากซื้อตาม เดี๋ยวขึ้นราคาให้ตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนั้นตรงนี้ <laughs> ยกยกขาขึ้น
แล้วก็ตรงนี้ตรงน้องบอง
อ่ะมีมีมีเพลงอื่นอยู่ไหมลองดูสิ
มีเพลงนี้ด้วย
เต้นใส่ด้วยเต้นตามมันนะ สูงไปสูงไปไม่เห็น เหมือนมากเลยนะ โอเค
ตกแล้ว
เอาเพลงใหม่บ้างเอาเพลงใหม่บ้าง
โอเคเอาเพลงใหม่นะ
เตะน้องบอง เตะโดนน้องบอง น้องบองไม่เป็นไรคนสลบเลย เอา โอเค พอแล้วมั้งพอยัง
ยังเอาเพลงอื่น
พอ เอาเพลงอื่นนะโอ้มีเพลงอื่นเด็กยังไม่จบ ฮดโอ้เอ้ยเอ้ย โอ้โยโย โอ้โย โยโยโอ้โอ้โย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 โอ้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  เอาพอแล้วบ๊ายบาย ปิดไว้
เวเว
โอเค เอา บอกน้องบองให้ฝากติดตามช่องน้องอนาด้วยบอกเพื่อนๆติดตามด้วย ให้น้องพาน้องบองพูดตามนะ
โอเค
ฝากติดตาม
ฝากติดตามช่องน้องอนากับธันวาด้วยนะคะฮ่าฮ่ากดแล้ว บ๊ายบาย
ชื่อช่องอะไรนะ
อันนาแอนด์ธันวา แฟมิลี่แก๊ง ฝากเพื่อนๆไปกดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย